ที่นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลในโซนนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะพาทุกท่านเข้าสู่โซนกิจกรรมด้านใน เราจะมีการบรีฟในเรื่องของข้อมูลเบื้องต้นกันก่อน ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องขอความร่วมมือทุกท่านในการงดนำอาหารรวมไปถึงเครื่องดื่มเข้าไปในพื้นที่นะคะ และสำหรับทุกท่านที่มีโทรศัพท์มือถือค่ะ ขอความร่วมมือในการปิดเสียงโทรศัพท์หรือตั้งเป็นระบบสั่น ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะ ได้ยินเสียงเตือนค่ะ ให้คอยสังเกตสัญลักษณ์ทางออกฉุกเฉิน เพราะว่าเราจะมีทางด้านของเจ้าหน้าที่นำพาทุกท่านไปยังจุดรวมพลนะคะ
กระเถิบเข้ามาด้านในก่อนได้นะคะ ไม่แน่ใจว่ามีกี่ท่านพอหรือเปล่าเอ่ยในห้องนี้กระเถิบเข้ามาก่อนได้นะคะ เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ให้ครบทั้งห้าโซนเลยวันนี้นะคะ โซนแรกนะคะ ชื่อว่าทะทรงเป็นแรงบันดาลใจปิโตรเคมีไทย ภาษาธิสลักษณ์นะคะขององค์สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะรวมไปถึงขอเรียนเชิญให้พี่สื่อมวลชนทุกท่านยืนหลังเส้นขาวนิดนึงนะคะ เพราะว่า
ราชบรมนาถบพิตรได้มีพระราชดำริให้นำก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นวัตถุดิบต้นน้ำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดการเดินเครื่องโรงโอเลฟิน ของบริษัทปิโตรเคมีแห่งชาติจำกัด ซึ่งบริษัทได้น้อมนำพระราชดำรัสมาดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระกนิษฐาธิ
และตรงทางด้านซ้ายเป็นขององค์สมเด็จพระเทพค่ะ ออกไปถ่ายภาพที่บริเวณหน้าต่างได้เลยนะคะเรียนเชิญค่ะ
ช่วงปี สองพันห้าร้อย นะคะ พลาสติกที่เข้ามาในประเทศไทยของเราในช่วงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องประดับของใช้ในบ้านนะคะ ของใช้ในครัวเรือนนะคะ ซึ่งจะนำนำเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่พอต่อความต้องการของคนในประเทศค่ะ เมื่อความต้องการสูงขึ้นค่ะ รัฐบาลก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราควรจะต้องมีการผลิตเม็ดพลาสติกใช้เองในประเทศนะคะ ซึ่งต่อ และถัดมานะคะจะเป็นช่วงกำเนิดปิโตรเคมีไทยนะคะ ในช่วงนี้ก็จะอยู่ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะทุกท่านก็สามารถที่จะรับชมนะคะวิดีทัศน์เกิดขึ้นมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ในช่วงนี้นะคะทุกท่านก็สามารถที่จะมารับชม Interactive Book ด้านนี้เพิ่ม ว่าแต่อุตสาหกรรมปิโตรเคมีเลย คนธรรมดาอย่างเรายังต้องเจอปัญหาเยอะเลยถูกไหมคะ ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีหลายบริษัทที่จะต้องมีปิโตรเคมี เราจะไปเข้าสู่ช่วงปิโตรเคมีไทยสู่ก้าวที่ยั่งยืนค่ะ หลาย ควบรวมกิจการนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเรา จะเห็นว่ามีหลายบริษัทที่มีการ
จากก้าวแรกของการก่อตั้งโรงงานปิโตรเคมีของไทยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อสร้างรากฐานความมั่นคงด้านสายน้ำ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดปลายทาง โดยการขับเคลื่อนสี่ยุทธศาสตร์สำคัญ ได้แก่ ยุทธศาสตร์การยกระดับความสามารถในการแข่งขัน สร้าง รวมถึงการลงทุนในรูปแบบ Corporate Venture Capital ในธุรกิจที่มีความโดดเด่นด้านนวัตกรรม ยุทธศาสตร์การสร้างความยั่งยืนทางธุรกิจ ด้วยเป้าหมายการเป็น Net Zero Company ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม และเป็น ในวันนี้ GC พร้อมก้าวต่อไปเพื่อสานต่อภารกิจ
ด้านบนนะคะ ที่เราได้ทำการแบ่งสีไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยทุกท่านค่ะจะสามารถสังเกตได้ว่ากลุ่มธุรกิจของ GC หรือว่า GC Group ของเรานะคะ ถึงในส่วนของประเภทผลิตภัณฑ์ได้อีกด้วยเรียนเชิญตามวิทยาศาสตร์การเชื่อมโยงไปทางแท้งฟาร์มเจตตี้นะคะ หรือว่าจะเป็นทางโอลิมปิกด้วยสำหรับท่านต่อไปนะคะ มีใครอยากดูเส้นทางธุรกิจอื่นๆไหมคะ ไปเยี่ยมชม โรงงานที่ได้รับผลิตภัณฑ์ต่อจากโรงรีไฟท่านนะคะ ในการกำหนดมุมมองหมุนซ้ายขวานะคะ หรือว่าปรับขึ้นลงนั่นเองค่ะอ่าเราจะเห็นได้ว่านอกจากนี้ยังจะมีหมุดต่างๆนะคะ ปรากฏขึ้นอยู่บนจอด้านล่าง ซึ่งหมุดตัวนี้ค่ะมาเยี่ยมชมโรงงานเราได้ในระบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เชิญได้เลย
เครื่องปรับอากาศอ่าเพราะว่าไอ้ฟิล์มตัวเนี้ยมันจะลดเหมือนเราขับรถยนต์แล้วติดฟิล์มอะค่ะไอ้ฟิล์มมันนี่แหละช่วย ก็เวลาตึกเราไม่ร้อนมากแอร์มันก็ไม่ต้องทำงานหนักแล้วก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าไฟเราด้วยใช่ไหมคะ และต่อมาค่ะ นี่เขาบอก
มาตั้งแต่วันแรกอย่างที่บอกว่าเรามุ่งเน้นในการพัฒนาในส่วนของพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ แล้วก็ move มาตรงนี้สักนิดนึงค่ะทุกท่านค่ะทางนี้นะคะจะเป็นเมืองของ Net Zero นะคะประยุกต์ในการบริหารจัดการพลาสติกใช้แล้วแบบครบวงจรเลยนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายและขาดไม่ได้เลยกับนี่เลยค่ะ compensation living นะคะ ก็คือประยุกต์การใช้เทคโนโลยีกับ